เด็กออทิสติกเลยอ๋อ
ครูคะห้องไม่สะอาดเลยอ่ะเวรทำเวรไม่สะอาดเลยค่ะ
ผมทำนะครับ
ไม่เห็นจะทำเลยเวรก็ไม่สะอาดเนี่ยทำอะไรเนี่ยรกไปหมดเลย
ดูไว้ก่อนเป็นอย่างนี้จะก่อสร้างได้ยังไงล่ะ
ครูคะหนูว่าห้องเราควรซื้อไม้กวาดใหม่ได้แล้วนะคะน้ำยาถูห้องก็หมดแล้วค่ะหนูคิดว่าห้องเรารกเกินไปแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวครูไปซื้อให้ใหม่ แต่ว่ารอก่อนตอนนี้ครูไปเช็คเงินห้องก่อนว่าเหลือกี่บาทเนาะ ห้องดีกว่า เก็บเด็กมาก
พี่เลิกเรียนแล้วไปซื้ออะไรกินหน้าโรงเรียนปะ
พี่ไม่มีตังค์นะพี่เลยเอาตังค์มาตังค์ไม่มี มีแต่เงินโอนเนี่ย แต่พี่ว่าพี่มีแล้วตอนเนี้ย
เอ้านั่นมันเงินนักเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนยืม ไป
เอา
โอ้ทำไมห้องนี้มีแต่ฝุ่นเนี่ยโอ้กอขาไปหมดเลย
ดูสิทำไมโต๊ะสกปรกอ่ะ
ไหน
นี่ไงสกปรกมากเลยเนี่ย
ทำไมมีแต่ฝุ่นเนี่ยหรือว่าครูยังไม่ซื้อไม้กวาดมา
ถามครูสิ
ลองถามครูไหม
ถามเลย
ครูคะครูซื้อไม้กวาดไม้ถูพื้นและน้ำยาถูพื้นมาหรือยังคะพวกหนูจะทำความสะอาดค่ะ
อ๋อพอดีว่า เดี๋ยวครูไปซื้อแล้วแต่ว่า เงินห้องไม่พอ พอเงินห้องไม่พอเนี่ย ครูไปซื้อมันไม่ได้ มันเหลือนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะให้พวกเราเก็บเงินเข้าห้องเพิ่มอีกสักคนละ50 บาท เนาะเก็บคนละ50 บาทนะเดี๋ยวครูจะไปซื้อมาให้ ถ้าว่าเราไม่เก็บเนี่ยห้องก็ไม่สะอาดอย่างนี้แหละ ฉะนั้นครูขอเก็บคนละ50แล้วกันเนาะมีทั้งหมด30 คน30 คนก็ 1,500 1,500นี่มีแน่พอละ
เอาอีกแล้วเก็บเงินห้องอีกแล้วดูสิเมื่อเดือนก่อนเพิ่งเก็บไปเนี่ยซื้อมาใช้2 วันก็เสียเลยไม่มีคุณภาพเลย
จริงอ่ะเนาะตังค์ก็ไม่เห็นจะมีเลยใช่ไหม
จริง
เก็บค่าห้องแพงจังวะ
เออแม่งว่ะแพงชิบหายเลย
1,000จ่ายแล้ว จ่ายแล้วรายวันจ่าย รายวันยังไม่จ่าย 16,000ที่จ่ายไปแล้ว 16,000เงินเดือน 17,000เงินเดือนหรือเงินทอนวะ ไหนดีวะ ชิปหายแล้ว เฮียกวง เหลือ1,000เฮียกวงต้องจ่ายเท่าไหร่วะ เฮียกวงต้องจ่ายโอ้โห 3,000 ไม่จ่ายทำไงดีวะ ไม่ได้ ครับผมเฮียกวงครับ ครับผมเงินเดือนออกแล้วครับเงินเดือนออกแล้ว ครับเดี๋ยวเข้าไปจ่ายครับเดี๋ยวเข้าไปจ่ายเฮียใจเย็นครับตอนนี้ผมยังไม่ค่อยว่างครับ ครับผมไม่ค่อยว่าง ครับครับผม ไม่ช้าไม่ช้ารอบนี้ไม่ช้าแน่นอนครับเฮียไม่ต้องมาทวงผมที่โรงเรียน นะครับขอครับผมครับผม รอบที่แล้วผมอายครูเขานะครับ ครับ 3,000 3,000ใช่ไหมครับครับผมช้าช้าได้สุดเท่าไหร่ครับเฮีย2 วัน ครับครับครับผมได้ ครับผม ครับ ครับผม ไปหาอะไรมาวะ จากเฮียกวงเนี่ย ว้าว เรามีเงินสำรองนี่นาแม่ฉุกเฉินเลย แต่ในเงินเป็นเงินของเด็กนะ เราต้องไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดนี่หว่า ไม้กวาดก็ไม่ดีแล้ว น้ำยาถูห้องก็หมดแล้ว ยังไม่ต้องซื้อดิ ไปใช้หนี้ก่อนหนี้สำคัญกว่า ส่วนห้องไว้ก่อน ยืมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอามาคืน
เฮ้ยแกครูโกงเงินพวกเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้นะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
หรือว่าครูจะโกงเงินพวกเราจริงๆอ่ะ
คุณจะเป็นคนแบบนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ
เรื่องนี้น่าคิดอยู่นะ
เนาะยังไม่เห็นซื้อไม้กวาดมาเลยอ่ะ
ลองถามครูไหม
จะดีเหรอ ดี ครูคะครูซื้อไม้กวาดมาหรือยังคะ
ยังไม่ได้ซื้อมากูลืมโป๊ะ หมดเวลา เกือบไปละ ถ้าเด็กรู้ทำไงเนี่ยวันนี้เงินห้องหายหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คงซา พวกนี้มันคิดเลยหรอกเราก็ทำมันหลายครั้ง
ทุกคน เราคิดว่าครูโกงเงินพวกเราแน่ๆเลยอ่ะคิดเหมือนกันไหมอ่ะ
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกันไหม เราว่าเราต้องทวงสิทธิ์ทวงเงินของเราคืนดีไหมพวกเรา
ดี
ทำอะไรกันอ่ะ
หนูรู้แล้วนะคะว่าครูเอาเงินพวกหนูไปทำอะไรอ่ะใช่ไหมพวกเรา
ใช่
หลังจากนี้พวกหนูจะขอดูแลเงินห้องเองไม่โกงไม่กวาดพวกหนูจะซื้อเอง งั้นเงินที่ครูเอาไปพวกหนูขอคืนนะคะใช่ไหมพวกเรา
ใช่
หรือว่าครูจะให้พวกหนูฟ้องผอ.คะ